จำนวนใด ลบ สามสิบเก้า เท่ากับ สิบเจ็ด ต้องการหาตัวตั้งเราจะนำตัวลบ บวกด้วย ผลลัพธ์ที่ได้นะคะทำการบวกหลักหน่วย เก้า บวกด้วย เจ็ด เก้า กับ เจ็ด จำนวนใดมากกว่ากัน เก้า มากกว่า เก้า ไว้ในใจ เจ็ด กางออกมาชูออกมา เจ็ด นิ้วค่ะ นับรวมกัน เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง ทดไว้บนหลักสิบ ทำการบวกหลักสิบ สาม บวกด้วย หนึ่ง สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ สี่ ทดอีก หนึ่ง เป็น ห้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบก็จะได้ ห้าสิบหก ลบ สามสิบเก้า เท่ากับ สิบเจ็ด เราจะดูแนวตั้ง ข้อ สิบ แนวตั้ง คือชี้ลงมาทางด้านล่างนะคะ แนวตั้งเริ่มที่หมายเลข สิบ ใส่ช่องละหนึ่งตัวก็คือใส่ ห้า กับ หก ก็คือ ห้าสิบหก ซึ่งเป็นคำตอบที่เราหาได้